ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้แอดมินนกมาอยู่ที่อำเภอพังกระต่ายนะคะอำเภอพังกระต่าย พาพลัง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam มาพบกับธรรมชาตินะคะที่อำเภอพังกระต่าย มาดูสวนน้ำมาพบกับสวนน้ำนะคะสวนน้ำที่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติแล้วก็มีสัตว์น้ำนั่นก็คือปลานะคะปลาเล็กปลาใหญ่แล้วก็ผู้คนที่ผ่านเข้ามาเมืองนี้อำเภอพังกระต่ายก็จะมาให้อาหารปลานะคะเดี๋ยวคุณนกจะให้ทุกท่านชมกันเนาะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะก็มาชมกันเลยว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวชมกันเลยค่ะตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความร่มรื่นก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะมาให้อาหารปลา
จากประเทศ <laughs> ตะมันไทย
นักท่องเที่ยวคุณนายนะคะคุณนายจากคุณนายภรรยาฝรั่งนะคะก็กำลังให้อาหารปลาอยู่ธรรมชาติร่มรื่นมากเลยค่ะนอกจากให้อาหารปลานกก็มารอด้วยนะคะท่านทุกท่านเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศกันเลยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะตอนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราร้อนมากๆเราต้องมาอยู่ใกล้น้ำค่ะ
ถ่ายตัวปลาด้วยเนี่ยปลาในน้ำเนี่ยพี่นกตอนปลามาเยอะๆ
เดี๋ยวจะให้ชมกันเลยนะคะ
ปลาเยอะมากเห็นไหมเห็นตัวปลาไหมนี่มาน้อยนะปลา
ให้ชมกันเลยค่ะอย่างใกล้ชิดนะคะนี่คือปลานะคะที่เป็น
เลอะเลย
ปลาที่ได้รับการหรือเรียกว่าเขตอภัยทานนะคะก็ปลาก็เลยมีจำนวนมากมายมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แต่แอดมินนกก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นปลาชื่อปลาอะไรนะคะก็
ปลานิลปลาดุก
มีปลานิลปลาดุกนะคะพอดี
มากมายหลายชนิด
คุณนายเมียฝรั่งเขารู้นะคะส่วนแอดมินนกนี่ก็อยู่เมืองนอกเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยรู้จักชื่อปลาเท่าไหร่
ปลานิลปลาทับทิม
คุณนายมาจากเยอรมันนะคะ
เยอรมันของวิจัยเหรอ
กำลังให้อาหารปลาส่วนด้านบนก็จะเป็นนกพิราบตอนนี้คุณนายก็กำลังให้อาหารนกอยู่นะคะนกพิราบ
ไป
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบนอกเลยนะคะ
เรื่อยมาก
บรรยากาศร่มเย็นเลยค่ะทุกท่าน
แล้วแล้วพี่นกนี่ถ่ายตอนมาตอบ
นับว่าเป็น เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย
ไป ปลาเยอะนะ
ค่ะ ที่แห่งนี้ก็คือบรรยากาศของ เอ่อ บ่อน้ำสวนสาธารณะนะคะ ซึ่งก็ แอดมินนกจะไม่รู้จักชื่อ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความร่มรื่นตอนนี้บรรยากาศเย็นมากๆเลยนะคะ ถึงแสงแดดจะเจิดจ้า แต่ก็โอเค เพราะเราอยู่ใกล้น้ำนี่มันก็จะเย็น อืม สวยงามค่ะ โอเค วันนี้ก็พาพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha อยู่ เรามาพบกับบรรยากาศร่มรื่นนะคะ มาพบกับบรรยากาศการให้อาหารปลานะคะ ให้อาหารสัตว์น้ำค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศรอบนอกเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เอาเลยเริ่มเลย
อืม อืม ตอนนี้ก็บรรยากาศของ เออเออสวยสวย
ถอยหลังนิดก็ก็ก็ได้ถ้ามันถ้าภาพมันใกล้เกิน
อืมอืม
โอเคไหม
โอเคโอเค
ให้อาหารปลา เกินนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร โอเค